ในวันนี้ข้อมูลของตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนธันวาคมวันที่ 1 นี้ ราชาทะเลลึกระดับ UR ได้ทำการปรากฏออกมาให้เราได้รับชมรายละเอียดสกิลทั้งหมดแล้วนะจ๊ะ ซึ่งรูปร่างโมเดลต่างๆของเขาเนี่ยมันจะแลดูคล้ายๆกับร่างแรกระดับ SSR ร่างนี้เลยเพียงแต่ว่าตัวละครร่างใหม่เขาเปลี่ยนใบหน้าพร้อมกับมีอุปกรณ์เสริมที่มือของเขาเป็นอะไรที่เท่กว่าเดิมมากๆ แต่ก็มีเพื่อนๆหลายๆ คนอยากให้ร่างระดับ UR มันเอาร่างระดับ SSR บวกตัวนี้ไปทำนะ คือถ้าเกิดทีมงานเขาเอาร่างนี้ไปทำผมเองก็คิดไม่ออกเลยว่ามันจะใส่สนับมือยังไง เพราะว่ามือเดิมๆของมันในร่างเนี้ยแม่งโคตรใหญ่ครับ อีกอย่างหนึ่งคือไข่ห้อยด้วย เอาเป็นว่าไหนๆวันนี้รายละเอียดสกิลของเขาทั้งหมดก็ได้หลุดออกมาให้เราได้รับชมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นดูกันว่าตัวละครของเขามันจะเก่งมันจะโหดกว่าเจ้าตัวด้วงระดับ UR ตัวก่อนๆหน้านี้หรือเปล่า และก็แน่นอนเลยนะครับก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมง
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในซูเปอร์จีนก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้กระผมเองจะมาทำการแปลรายละเอียดสกิลของเจ้าตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนราชาทะเลลึกระดับ UR ซึ่งรูปร่างโมเดลของเขานะตรงนี้บอกเลยว่าเท่มากๆนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะดูเหมือนเดิมเล็กน้อย แต่ถ้าให้เราได้สังเกตเนี่ยรู้สึกว่าใบหน้าของเขามันจะเปลี่ยนใหม่นะครับรวมไปถึงหูของเขาเนี่ยมันจะกางมากขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ผ้าคลุมด้านหลังจากเดิมมันจะเป็นสีแดงนะอันนี้จะเป็นสีแบบเป็นผ้าธรรมดานะครับตามธีมของพวกชุดกลุ่มหมู่ดาวเนาะแล้วก็จะมีสนับมือนะครับผมทั้งซ้ายและขวาอันเนี้ยคือทำมาดีแล้วก็เท่มากๆด้วยนะเพราะว่าสนับมือของเขาเนี่ยมันไม่ได้มาแค่รอบนอกนะครับมันหุ้มไปในหมัดเลยอารมณ์ก็เหมือนกับการใส่ถุงมือแล้วมีสนับมือโผล่มานั่นเองส่วนในเรื่องสกิลของเขาก็ทำมาดีเหมือนกันครับผมโดยเฉพาะ ultimate เนี่ยโอ้โห damage อยู่ที่ 800% แล้วมันเป็นการโจมตีหมู่ด้วยนะแถมยังมีการบวกเพิ่มความเสียหายสถานะใหม่ไปด้วยตั้ง 250% ในส่วนนี้หวังว่ามันอาจจะมีอะไรพิเศษกว่าเดิมนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนเคยคอมเมนต์ทายกันมาเยอะมากว่าไอ้เจ้าตัวราชาทะเลลึกไอ้ตรงเนี้ยร่างหนึ่งก็เป็นกัดกร่อนนะครับร่างที่ 2 เป็นกัดกร่อนแบบพิเศษ ร่างที่ 3 มันต้องเป็นโคตรของโคตรพิเศษแบบกัดกร่อนแน่ๆซึ่งโดยส่วนตัวผมเองก็ไม่อยากจะคาดหวังให้มันเป็นแบบนั้นนะถ้าเกิดว่ามันมาเป็นกัดกร่อนแบบนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่น หรืออะไรใหม่ ๆ เลย ถ้าอยากจะให้ตัวละครของเขามันดีดึงดูดผู้เล่นกลับมาแบบเดิมๆเนี่ยหรือดึงดูดผู้เล่นกลับมามากขึ้น มันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับโล่สีม่วงของจักรพรรดิเด็กระดับ UR ตัวนี้มากขึ้นกว่าเดิมนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดสกิลแบบแปลไทยกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยกระผมเองขอฝากโฆษณา ดีๆไว้สักหนึ่งตัวหมดปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแบตเสื่อมเปลืองค่าไฟอินเทอร์เน็ตแพงเน็ตมือถือไม่ดี ping เยอะ CPU ร้อนแรงจนเกินไป จัดนี่ไปเลยครับ UG Phone แอปบริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดในตอนนี้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนมีเน็ตหรือไม่มีเน็ตเพื่อนๆก็สามารถปล่อยบอทฟาร์มเกมได้แบบชิลๆสบายๆเพียงการเช่าวันละไม่ถึง 10 บาท และตัวแอปของเขายังรองรับทุกระบบไม่ว่าจะเป็น PC Android iOS UG Phone จัดให้ไม่มีผิดหวัง ซึ่งจะทำให้การเล่นเกมของเพื่อนๆทุกๆคนนั้นลื่นไหลไม่มีสะดุดแม้จะเปิดมือถือหรือไม่เปิดมือถืออยู่นอกบ้านหรือว่าอยู่ในบ้านเรียนอยู่หรือไม่ได้เรียนอยู่ UG Phone ยินดีบริการให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้อย่าลืมเข้ามาโหลดกันนะครับหลังจากที่เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมโฆษณาดีๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดสกิลของเจ้าตัวราชาทะเลลึกระดับ UR กันดีกว่า แต่ก่อนอื่นผมขอเบรกไว้สักนิดนึงตรงที่ว่ารายละเอียดสกิลของเขานะครับผมทั้งหมดมันมาจากเซิร์ฟเวอร์ test beta หรือเซิร์ฟเวอร์ทดสอบเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแปลภาษา หรือรายละเอียดสกิลต่างๆ มันยังไม่เต็มที่แบบ 100% เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ควรรับฟังและเชื่อถือแบบ 50-50 นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนๆท่านใดที่คิดว่าแปลภาษาจีนเก่งๆนะครับและแปลอย่างถูกต้องแบบ 100%สามารถคอมเมนต์มาช่วยกันแปลได้นะ เนื่องจากคลิปวิดีโอนี้ผมทำและก็แปลแบบเร็วมากๆกลัวโดนแย่งซีนนั่นเองสกิลที่ 1 อันแรกก็จะเป็นการโจมตีปกติพื้นฐานเลยนะครับใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวด้วยค่าความเสียหาย 120%คิดจากพลังโจมตี ต่อมาจะเป็นสกิล ultimate ใช้ลูกไฟไปเลยจำนวน 2 แต้ม เจ้าตัวราชาทะเลลึกระดับ UR จะทำการโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับด้วยค่าความเสียหาย 800%คิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐาน อีกทั้งค่าความเสียหายนะตรงนี้มันยังไปบวกเพิ่มเติมอีก 250%ตามจำนวนของฝั่งศัตรูอารมณ์ก็น่าจะประมาณว่าถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูมีตัวละครเยอะนะครับผมอย่างเช่นมีสักประมาณ 7 ตัว 8 ตัว 9 ตัว ultimate ของราชาทะเลลึกระดับ UR นะตรงนี้มันก็จะแรงมากขึ้นแบบโคตรๆแต่ถ้าหากฝั่งศัตรูเหลือเป้าหมายแค่ตัวเดียวความเสียหายก็จะโดนแค่ 800%เท่านั้นนะจ๊ะหวังว่าในส่วนนี้เพื่อนๆจะเข้าใจนะครับผมอารมณ์ก็คือยิ่งเยอะยิ่งแรงยิ่งน้อยยิ่งเบา ดูทรงก็จะเหมือนกับร่างที่ 1 นั่นแหละเพียงแต่ว่าร่างที่1เนี่ยเลือดยิ่งน้อยยิ่งตีแรงเลือดยิ่งเยอะยิ่งตีเบา และส่วนประโยคด้านล่างตรงนี้บอกเลยว่าอย่างพีคครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันเอาไป combo คู่กับเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ UR ได้ด้วยนะ ตรงที่ว่าถ้าเกิดตัวละครตัวไหนนะครับมันติดสกิลใบหรือ special ที่มันเป็นการหักพลังงานของเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ UR อยู่ เมื่อเจ้าตัวราชาทะเลลึกระดับ UR โจมตี ตัวละครตัวนั้นก็จะถูกลดลูกไฟเพิ่มเติมไปอีกนะครับผมแต่ในส่วนนี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกนะว่าลดไปจำนวนกี่แต้ม โดยรวม ultimate ของเขาแม่งโคตรกินขาดและทำมาดีมากๆนะ เรื่อง damage 800%บวกตามจำนวนคนนี้ก็ถือว่าโหดจัดแล้วนะ มาเจอการลดลูกไฟไปอีก Combo กับซอมบี้แมนแบบหวานเจี๊ยบ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ passive skill ติดตัว เจ้าตัวราชาทะเลลึกจะได้รับ damage ที่ไม่ใช่ critical เบาลง 60%และยังได้รับอีก 100%เพิ่มความเสียหายจากการบาดเจ็บให้กับตัวของคุณเองอย่างถาวร ซึ่งคำอธิบายนะตรงนี้ยิ่งอ่านก็ยิ่งงงนะครับ เพราะบอกไว้ว่ามันจะทำการปรับปรุงการบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บภายในที่ปล่อยออกมาจากตัวละคร หรือความเสียหายที่เกิดจากการชาร์จ นี่ขนาดผมใช้อากูแปลก็ยังงงเหมือนกันนะครับว่ามันหมายถึงอะไรก็เดี๋ยวยังไงค่อยไปรอดูในเกมอีกทีหนึ่งนะว่าไอ้ความสามารถตรงนี้มันใช้งานยังไงกันบ้างเพราะสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะโฟกัสมากที่สุดนั่นก็คือรายละเอียด skill ปลุกตื่นขั้น UR นะตรงนี้ เพราะว่าเมื่อเริ่มเข้าสู่สนามนะครับทีมของเราเนี่ยจะได้รับการกระตุ้นในการต่อสู้นะแล้วก็ทำให้เพื่อนของเราภายในทีมทั้งหมดเนี่ยมี special counter ด้วย เรามาดูคำอธิบายอันแรกกันก่อนนั่นก็คือการกระตุ้นหรือว่าสิ่งจูงใจนะตรงนี้ เท่าที่ผมแปลมานั่นก็คือการเพิ่มพลังงานแบบพิเศษนั่นก็คือการเพิ่มลูกไฟนั่นแหละจำนวน 2 แต้มในระยะเวลา 3 turn โอ้โห จากตอนแรกผมคิดว่ามันจะหวือหวานะ พอดูทรงไปไปมาๆมันก็เป็นตัวละครที่เพิ่มลูกไฟได้เท่านั้นเอง ยิ่ง combo คู่กับเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ UR แล้วเนี่ย หวานเจี๊ยบอย่างที่ผมบอกไปเลย ส่วนความสามารถอีกอันหนึ่งก็คือการโต้ตอบการบาดเจ็บแบบเฉพาะทาง มันจะทำการลดลง 40%เมื่อได้รับความเสียหายแบบโดยตรง อารมณ์ก็น่าจะโดน damage เบาลงนะครับผมจำนวน 40%แต่ต้องเป็น damage ที่มาจากการโจมตีโดยตรงเท่านั้นนะ อีกทั้งยังจะทำการคืนค่าความเสียหาย 40%ของความเสียหายเดิมให้ผู้อ๋อ ในส่วนนี้คืออารมณ์คล้ายๆกับเจ้าตัว Dark Shine SSR บวกเลยคุณผู้ชมเนี่ยความสามารถผมว่าน่าจะอันนี้แบบเป๊ะๆเลยโอ้โหพอมาอ่านคือใช่เลยครับเหมือนกันเลยฮะเนี่ยโอ้โหไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะเป็นความสามารถของเจ้าตัว Super Dark Shine SSR บวกเอาไปสิงสู่ให้กับเจ้าตัวราชาทะเลลึกระดับ UR นั่นเองพอรู้ความสามารถแบบนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจะงงแงงยังไงก็ไม่รู้นะคือมันเป็น skill ระดับปลุกตื่น UR มันมีแค่เพิ่มไฟกับเคาน์เตอร์ 40% กับ 40% แค่นั้นจริงๆ หรือโอ้โห เหมือนเอาเจ้าตัวหมาไปผสมพันธุ์กับเจ้าตัว Super Dark Shine SSR บวกยังไงก็ไม่รู้ในส่วนนี้ขอพูดตามตรงว่าโคตรผิดหวังสุดๆเลยครับสำหรับ skill ปลุกตื่นขั้น UR ที่แปลออกมาแล้วมันได้แบบนั้นจริงๆ อารมณ์พี่ดำ SSR บวกกูนี่เด่นขึ้นมาทันที <laughs> รายละเอียด skill เหมือนกันเป๊ะเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมได้รับฟังรายละเอียด skill ต่างๆของเจ้าตัวราชาทะเลลึกขั้น UR ไปแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะตรงนี้เลยนะและก็ก่อนที่คลิปวิดีโอนี้จะจบลงกันไปแบบจริงๆจังๆเพื่อนๆทุกๆท่านก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน